สวัสดีค่ะพบกับรายการ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเมาส์ข่าวดัง
เมาส์ข่าวดังอ่าวันนี้อยู่กับเราสองคนเช่นเคยค่ะ
อ่า อืม
พิธีกรหลักเนี่ยอย่างสาวแบมและน้องฟงฟงเนี่ยติดภารกิจอืมยังไงก็อยู่พวกเราไปก่อนวันนี้เราสองคนค่ะ
อืม ภารกิจอืม
มีข่าวแซ่บๆของวงการบันเทิง
อืม
มาให้ทุกคนได้ดูกันด้วย
อืม
อ่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยค่ะ
ข่าวแรกนะคะ เป็นเรื่องราวของคู่รักดารานะคะ ที่ใช้ชื่อเรียกแทนกันว่าลุงกับลิง
อ
น่ารักืมุ้งมิ้ง
ม
ซึ่งแน่นอนค่ะ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ เป็นคู่ของสาวใหม่ดาวิกากับหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์นั่นเองนะคะ แต่รอบนี้นะคะ สื่อเนี่ยได้มีโอกาสไปเจอสาวใหม่ดาวิกา ที่อีเวนต์หนึ่งนะคะ จึงได้ถามไถ่เรื่องราวความรักกันสักหน่อยอ่าว่ายังไงทริปล่าสุดเนี่ยคือหวานเยอะมากนะคะ
อืม
พอมีภาพเนี่ยอบกอดอบเอว
อืมอบเอวแบบนี้
ใดๆเออ อืม
อืม
ทำเอาคนโสดนะคะ ตายกันเป็นแถว
อืม
เออ เรียกได้ว่าทะเลหวานไปเลยงานนี้นะคะ พี่นักข่าวเนี่ยก็เลยขอสัมภาษณ์ซะหน่อยนะคะ ว่าลุงเต๋อเนี่ยนางดูคลั่งรักเรามากๆเออ
อืม
และลงแต่ละรูปเนี่ยก็เป็นรูปคู่
จริงๆ แล้วเนี่ยพี่นักข่าวก็เลยแซวต่อไปว่า
อืม
อยากให้เขาแค่คลั่งรักเราหรือว่าอยากให้เขาเนี่ยคลั่งเราด้วย
อืม อุ๊ย
อืม ยังไงล่ะนักข่าวก็ชง
เออ
อืมชงเก่งที่หนึ่ง
โอเค
ยังไงก็ต้องไปดูค่ะสาวใหม่เนี่ยจะตอบพี่ๆนักข่าวว่ายังไงแล้วก็จะเสียอาการมากแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
อืม
แต่ทะเลเป็นเค็มก็เป็นหวานนะเพราะแต่ละคู่เขาก็จะมีภาพสวีทเราก็ไม่แพ้กันนะจ๊ะ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยใช่นิดหน่อยค่ะ
เออ
ไม่ค่อยมีรูปคู่ <laughs> ส่วนใหญ่ให้ลุงเป็นตากล้อง
แล้ว แล้วจะมีลงอีกไหมครับลงเยอะอีกไหม
หมดแล้วค่ะทุกคน <laughs> ทริปนี้หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
เอาเอาเอาทะเลก่อนเราไปเน้นตรงทะเลแล้วกันเนาะใหม่เนาะ
รูปหมดแล้ว ได้ค่ะ
เออเป็นยังไงคะภาพมันแบบว่าเออค่อนข้างที่จะแบบว่าได้แบบได้อารมณ์ถูกใจแฟนคลับ
อันนี้คือจะถามว่าเป็นพรีเวดดิ้งเหรอ
อ๋อ
เอออะไรงั้นหรือเปล่า
ใช่
คนลุ้นเลยนะ
ไม่มีไม่มีค่ะก็เป็นภาพเอาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเที่ยวแบบมิ้นท์เหมือนเดิมทุกปี
อ่า
จริงๆใครถ่ายภาพคู่ให้เราอ่ะ
ผัดกันผัดกันมีมี อะไรอย่างเงี้ยผัด กัน มีตากล้องค่ะมีตากล้องถ่ายให้
อ๋อ แต่ว่าคอมเมนต์นี่เป็นคอมเมนต์ใหม่เองเนาะ
ใช่
ไม่ไปเมนเล่นเขาใหม่ไปไอ้นี่เองเลยเปล่า
ไม่คอมเมนต์อะไรนะ
คลั่งรัก
คนคลั่งรักอ่ะ
อ๋อใช่เพราะว่าใหม่อ่ะเลื่อนไอจีพี่เต๋อแล้วอ่ะ เหมือนมีแต่รูปคู่ มันก็เลยแบบพี่เต๋อต้องลงรูปตัวเองบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คลั่งมาก
อันไหนที่มันสื่อให้รู้สึกว่าเขาคลั่งมาก
คือก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกค่ะแต่ใหม่ก็แค่รู้สึกว่า ทุกๆวันมันก็ดีอะไรแค่นั้นเอง
แล้วมีความเขินยังไงบ้างคะเวลาเขาแบบเขาคลั่งรักกับเราเนี่ยใหม่
ไม่ ไม่เคย
ไม่เขินแล้วเหรอ สี่ปีแล้ว
ไม่เคย
เราอยากให้อยากให้เขาข้างรักหรือข้างเรามากกว่า
ทั้งสอง เอาหมดเลย
เออ
เอาหมดเลย
แต่ก็ชอบเนาะ
เออเชียร์มวย
แต่ก็ชอบใช่ไหมที่แบบพี่เขาแบบคลั่งรักขนาดเนี้ย
จ๋า ดีค่ะก็ไม่รู้ว่าจะอีกนานแค่ไหนไง
โอ้ย เสียงอ่อย
<laughs> <laughs> ใช่ค่ะใหม่ชอบแกล้งนางแบบแกล้งไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆเวลาโดนแซวเรื่องคลั่งรักระหว่างใหม่กับพี่เต๋อใครเขินมากกว่ากัน
หมายว่าเขานะ ต้องเป็นพี่เต๋อพี่เต๋อน่าจะเป็นคนขี้เขิน
แต่เขาก็ลงรูปคู่เยอะมากกว่าเรานะ
<laughs> ใช่
เออ
ไม่รู้เหมือนกันทำไม
แล้วเขาว่าไงพอใหม่ไปบอกว่าเออพี่เต๋อลงรูปตัวเองบ้างเถอะลงแต่รูปคู่อะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยค่ะแล้วส่วนใหญ่ที่ลูกเขาชอบเขาก็จะเป็นรูปคู่อะไรเงี้ย
เออ
ส่วนใหญ่ที่เขาชอบอะค่ะใช่ชอบขโมยมือถือใหม่ไปส่งรูปคู่แล้วก็เอาไป
เออ
ไปดูเองอะไรเงี้ย
เวลาไปเที่ยวด้วยกันเรามีแบบบังคับว่าพี่เต๋อไปถ่ายคนเดียวบ้างเถอะอะไรอย่างเงี้ยได้มีรูปอะไรอย่างเงี้ย
มี
ใช่ไหม
ตลอดเลยดาวิถ่ายให้อะไรเงี้ยค่ะใช่
แต่ก็ไม่ลง
ไม่ลง ใช่
ไม่ไม่คิดว่าสี่ปีมันหวานขึ้นไหมจ๊ะ
หมายว่ามันไม่ใช่มันก็หวานขึ้นแล้วมันก็สนุกขึ้นมีความสุขขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแบบ มีหลากหลายที่แบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ลุงเขาดูจะเอ็นดูเราแบบมากยิ่งขึ้นอยากจะลงแบบเผย moment หวานออกสื่อแต่เราก็แบบว่าจะแบบเรียบๆง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใหม่ก็จะมีแบบ คือก็ก็ก็เหมือนมีความชอบส่วนตัวว่าแบบเราก็อยากเราอยากแชร์ประมาณนึงแต่ก็ไม่อยากแชร์เยอะเกินไปกลัวแบบทุกคนจะแบบเบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เต๋อเขาเขินไหมคะถ้าเขาแบบโดนแซวว่าเป็นคนคลั่งรักอะไรเงี้ยความความลง
พี่ต้องไปแซวเขา
เออไม่ค่อยเจอสิ
แล้วพี่พี่มาบอกหนู
เขาพูดแต่เขียนบทอยู่ไง
เออเจอแต่ใหม่ไง
เออเขาไม่บอกมาเลยอ่ะ
จริงๆเขาแบ่งเวลา
มีเคยอ้อนพี่เขาแบบเขียนบทให้ใหม่บ้างอะไรเงี้ยมีไหม
เขียนเพื่อใหม่
เออ
ทุกคนว่าไงล่ะ
เออ
จริงๆใหม่อยากให้เขาเขียนมาเพราะเขาเขียนทุกเรื่องก็ร้อยล้านทุกเรื่องนะ
ใช่ค่ะใช่ใหม่อะทุกวัน
อืม
อยากมีโปรเจกต์อย่างนี้จังเลยเนาะไม่รู้เมื่อไหร่จะมีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดได้ฟังทุกวัน
แล้วพี่แต่ว่าไงคือหรือไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
จะมีโอกาสไหมรู้ว่าวันหนึ่งแบบว่าถ้าแบบพี่เต๋อเป็นคนเขียน
เพราะว่าใหม่อะรู้สึกว่าพี่ ก็ ใหม่ใหม่ก็อยากจะเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ของพี่เขาเพราะใหม่ก็อยากทำงาน <laughs> ทำงานกับคนเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีโอกาสนะคะพี่เต๋อ
จริงๆบอกพี่เต๋อไปว่า
<laughs> ก็เขียนให้ใหม่ด้วย
เป็นไงคะทุกคนพอได้ดูสาวใหม่ให้สัมภาษณ์เนี่ยต้องบอกเลยว่าอากงอาการมีความเสียอาการเล็กน้อยมีความบิดความเขิน
อืม โอ้
อ่ะทีนี้เนี่ยยังไงล่ะเหมือนพี่นักข่าวเขาพูดว่าหวานขนาดนี้เนี่ยทะลงทะเลเขาไม่เค็มกันแล้ว
อืม
เออหวานปานน้ำผึ้งเดือนห้าบางคนเขาก็มีเชียร์แบบว่าให้แต่งเลยไหม
เออ
พร้อมหรือยังอะไรอย่างเงี้ยหลายคู่เขานำหน้าไปแล้วนะคู่เราพร้อมหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบทุกอย่างก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตไปก่อนอ่ะอีกอย่างหนึ่งคือสาวใหม่ค่ะบอกว่ามีความอ้อนให้พี่เต๋อเนี่ยเขียนบทให้เพราะว่าอย่างที่พวกเรารู้กันว่าพี่เต๋อเนี่ยเก่งมาก
อืม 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 ใช่
เรื่องการเขียนบทซึ่งสาวใหม่ค่ะก็บอกว่ามีความอ้อนอ้อนทุกวันแบบว่าอุ้ยโปรเจกต์ถ้าได้ทำโปรเจกต์นี้แบบนี้แบบนี้คงจะดีมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็เหมือนแบบอ้อนไปในทุกๆวันไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จเมื่อไหร่
อืม อืม อืม
ที่จะได้เล่นบทที่พี่เต๋อเป็นคนเขียน
เออ
ซึ่งเราก็ต้องบอกเลยว่าถ้าสาวใหม่อ้อนขนาดนี้เนี่ยมีหรอพี่เต๋อจะทนไหว
จะเหลือเหรออืม
อืมยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่เต๋ออดทนต่อไปแล้วก็เรารอดูวันที่สาวใหม่ได้เล่นบทที่พี่เต๋อเป็นคนเขียนละกันค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวที่สองกันเลยค่ะเป็นเรื่องราวความรักเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆค่ะของวงการเพลง
อืม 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 ใช่
อ่ะงานนี้เนี่ยเป็นงานพิธีหมั้นค่ะ
อืม
อืมพิธีหมั้นยกน้ำชาของนักร้องสาวชื่อดังค่ะคุณดาเอ็นโดรฟินแล้วก็แฟนหนุ่มคุณเดนนิสไทคูนนั่นเองต้องบอกเลยว่าบรรยากาศงานเนี่ยเต็มไปด้วยความเรียบง่ายแล้วก็ความอบอุ่น
อืม อืมใช่
ภายในงานค่ะมีเฉพาะครอบครัวแล้วก็คนที่สนิทเท่านั้นที่มาร่วมงานเพราะว่าด้วยเอ่อตอนนี้เนาะสถานสถานการณ์โควิดอะไรเงี้ยก็ยังคงระบาดอยู่ในประเทศเราก็เลยแบบว่าขอจัดงานเล็กๆอ่า
ใช่ อืม
ทีนี้ความน่ารักของพี่ดากับเอ่อหนุ่มเดนนิสค่ะก่อนให้สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ยมีความแบบว่าร้องเพลงโชว์เออโชว์เพลง
โชว์เออโชว์ร้องเพลงมินิคอนเสิร์ตเล็ก
เล็กๆต้องบอกว่าเป็นคู่ที่แบบน่ารักและลงตัวมากๆอีกอย่างหนึ่งคือต้องบอกว่าส่วนตัวเนี่ยได้ไปงานพี่ดามาแล้วไม่เคยเห็นพี่ดาในลุคที่แบบชุดไทยแต่งหน้าหวานๆอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม อืม เรียบร้อยสาวหวานตัวเล็ก
จริงสวยแบบพี่ดาสวยมากในวันงานนั้นออร่ามากๆอ่ะ
อืม อืม แน่นอน
บรรยากาศงานจะเป็นยังไงแล้วก็บรรยากาศตอนร้องเพลงเนี่ยจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Oh,
Uh-huh.
oh,
Let's get 'em, baby.
I don't wanna wake up, I just wanna stay up. 'Cause you got me anxious, thinking about you.
I know, I know.
แค่อยากให้เธอได้รู้
Okay.
You make my dreams come true.
You do.
Baby, I love you. Yes, I do.
I do, I do.
I don't wanna wake up, I just wanna stay up. 'Cause you got me anxious, thinking about you.
I know, I know.
แค่อยากให้เธอได้รู้
Okay.
You make my dreams come true. Baby, I love you.
I love you too.
Yes, I do.
Team Donis. Let's go. Uh, you got me dreaming, fantasizing about you many days. Can't live without you the ways. แค่อยากจะบอกว่า you be on my mind. คิดถึงเธอ the, the law can't get you off my mind. Uh, my sky's sunny since you came into my life, honey. Never judge me, plus you're pretty smart, kinda funny. The kind of love me just for who I am. Taught me self-love like I never knew I can. Pretty things, singing sweet things in the morning.
Oh,
You got me smiling when I'm up and I'm yawning.
oh,
Never boring, cause we always lit.
ooh,
You're the type that I've always wanted to be with.
oh,
The Lord you with, I wanna love you, baby.
oh, oh, oh.
My pride till you shine above me, baby. ไม่อยากจะคิด if we was nothing, baby.
Ooh, nothing, baby.
Cause my life ain't complete without your loving, baby.
I don't wanna wake up, I just wanna stay up.
Hey, hey, hey.
'Cause you got me anxious, thinking About you
I know, I know.
แค่อยากให้เธอได้รู้
Okay.
You make my dreams come true.
You do.
Baby, I love you.
I love you too.
Yes, I do.
Come on.
ขอบคุณค่ะ
Hey, ขอบคุณครับ
วันแรกเป็นยังไง วันแรกเลย
คนแรก
ที่เจอแบบที่รู้จักเลย
โอ้โห ช่วงนั้นอ่ะสิบสิบปีก่อนอะ
มัน มันจะเป็นแบบ
<laughs>
กรึ่มๆหลังตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นโมเมนต์นั้น
อืมอืม เป็นชีวิตชีวิต
ซึ่ง
artist ไง <laughs> ชีวิต artist
กรึ่มๆหลังตีหนึ่ง
วัยรุ่น
มันก็จะแบบย้อนไปก็อายุกันประมาณ ยี่สิบสาม เองค่ะ ยี่สิบสาม
เออ
ยี่สิบสี่ นี่กำลังโอ้โห กำลังแบบเปรี้ยวเที่ยวกันแบบสุดๆเลย
เออฮะ ใช่
แล้วตอนนั้นมันไม่มีอะไร มันไม่มีคำว่าครอบครัวเข้ามาในหัวหรอกค่ะ
นะ
ตอนที่เราเป็นวัยรุ่นมันมีแต่คำว่าตัวเอง มีแต่คำว่าฉันจะให้อนาคตฉันดียังไง อยากเป็นนักร้อง อยากเป็นแรปเปอร์ อยากทำงานยังไงให้
อืม
ให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตามใจตัวเองซะเยอะเนาะ พอเป็นวัยรุ่น
ใช่
แล้วพอตอนโตอ่ะ มันมีเรื่องราวแบบ ครอบครัว คุณยายก็ คุณยายดาก็แก่มากแล้ว คือ แปดสิบสี่ ปีนี้แล้วค่ะ แล้วก็แบบคุยกันบอกเราอยากให้เขาได้ ได้จับเหลนเนาะ ได้จับเบบี เพราะว่ามันเหมือนเป็นพรจากยายว่าถ้ายายพ่อแม่เราอ่ะ เขาได้ เขาได้จับ ลูกของเราอ่ะ เขาเลี้ยงเรามาได้อ่ะ เขาได้ ได้มือ มือของเขามาจับเหมือนเป็นพรนะคะ
อืม
ก็อยากให้เขาได้เจออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แม่เดนิสด้วย
แม่ผมด้วยอยากให้เขามี เหลนหลานแล้วแบบ it's it's time it's time it's time แล้ว it's time ผม
อืม อื ม
feel แล้ว ใช่
ใช่ค่ะใช่
ใช่เรามี plan กันครับ
ใช่ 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 ก็คือแบบปล่อยธรรมชาติเลย แล้วก็ถ้าเกิด as long as we healthy ก็คือแบบอยากมีครอบครัวใหญ่ๆ
ใช่ ใหญ่ๆนะ
ค่ะ อุ๊ย
เราคิดว่ามันหกคนนะ <laughs> Twin สามครั้งนะ
อ๋อ คือดาไม่รู้
<laughs>
ดาบอกว่าโอเค ดาเข้าใจแล้วว่าทำไมบางครอบครัวถึงอยากทำ twin
อืม
เพราะว่าพอเรามีน้องตอนเราอายุเยอะอะค่ะ เช่น สามสิบห้า สามสิบหก หรือ สี่สิบ ก็ต้องพึ่งคุณหมอบ้าง พึ่งให้คุณหมอแบบทำ twin บ้าง เหนื่อยทีเดียวบ้าง ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมบางคนเขาถึงต้องทำ
อืม
twin เลยทีเดียว
นะ
เพราะแบบพอมาตอนท้อง สามสิบห้า แล้วถ้าเกิดอยากมีลูก สาม คน มันก็คงจะต้องแบบทำ twin คนนึง ธรรมชาติปล่อยไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ย
ก็ ก็อยาก อยากลองเหมือนกัน เพราะว่าเราก็เพิ่งเจอหลานเดนิสเป็น twin เขาก็น่ารักทั้งคู่เด็กผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าอย่างต่ำน่าจะสามพยายามอยู่
อ่ะแต่เมื่อกี้เขาบอกว่า
ค่ะ
twin ก็คือหกก็คือสามครั้งเหรอ
สามคู่
เอาไหวไหม
<laughs> เขามีเหรอคะ นี่คนหรือวัวเอ่ย
<laughs>
ก็ถ้า ถ้าร่างกายคนเราไหวดาไม่แน่ใจว่าเขาสามารถทำ
อืม
twin กับ twin ได้ไหม แบบ after ไงคะ
อ่าอ่า
ใช่
ต่อเนื่อง
สองคนแรก สองคนที่ ที่คู่ที่สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีมีไปศึกษาบ้างแล้ว
คุยกับ
อ่า
คุยกับบ้านเดนิสค่ะ เพราะเขาทำ twins เหมือนกัน ก็ก็อยากรู้ว่าจะเป็นยังไง ผู้หญิงจะต้องดูแลสุขภาพยังไงหลังจากทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย น้องต้องโตในแลบนะ ใช้เวลานี้นี่เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราให้เวลาธรรมชาติกันถึงประมาณช่วงมีนาคมค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเอ่ออยู่แถวๆมีนาเขาก็อาจจะได้เป็นเอ่อปีเสือเหมือนแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดนิสเป็นปีวัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แต่ได้แต่ถ้าเขาไม่มามีนาแล้วเมษาเราต้องบินไปที่เมืองนอกเลยไหม
ก็คือจะทำจะทำมีมีนาเลย
อ๋อ
คือให้ยังไงก็ให้ทันเก้าเดือนที่จะออกคลอดในช่วง
อืม
ปีหน้า
Tiger Year ใช่ค่ะ
ใช่
ใช
ดาเห็นด้วยกับเขาไหมที่เขาจะเอาหกคน
่ หกเลยเหรอพี่ตอน
ก็ทวินเออ
ร่างกายเราจะเป็นยังไงเนาะเราก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าแบบเออคือดาคิดว่าช่วงช่วงที่เราไหวแล้วเรารู้สึกว่าแต่ก่อนเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีเขาคือไม่ได้รู้จักเดนิสในเวอร์ชันเนี้ยค่ะบางทีเรื่องมีลูกเยอะๆเราอาจจะไม่คิด
เออ
คือถ้าเกิดพ่อดีอ่ะแบบคือเรารู้ว่าเขาดูแลครอบครัวเราได้เขาดูแลแม่ครอบครัวดีจนเรารู้สึกว่าถ้าเขามีลูกอ่ะเขาจะดูแลลูกเราดีมาก
อ๋อก็คือมีความเป็นพ่อบ้านที่
ทำอาหาร ใช่ทำอาหารเอยดูแลครอบครัว organize ชีวิตทุกอย่าง plan อย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาไม่เป็นแบบเนี้ยดาก็คงไม่คิดจะเรื่องเรื่องมีลูกเยอะ
No problem.
เขาอยาก
อยาก
แสดงว่าดาก็ตามใจเขาถ้าเขาอยากจะมีลูกกี่คน
ใช่ใช่ ค่ะอยากมีครอบครัวใหญ่
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนพอได้ดูคลิปสัมภาษณ์แล้วก็บรรยากาศการร้องเพลงสักเล็กน้อยแล้วเนี่ย
อืม
ต้องบอกเลยว่าคู่นี้เป็นคู่ที่น่ารักและดูลงตัวกันมากๆใช่อีกอย่างหนึ่งหนุ่มเดนิสค่ะบอกว่าพร้อมมีทายาททันที
happy อบอุ่นสุดๆไปเลย
นี่แค่มั่นนะ
อืม
แต่มั่นก็คือมั่นเสร็จแล้วเนี่ยก็พร้อมมีทายาทเลยทันที อีกอย่างหนึ่งพร้อมมีถึงหกคนไหวเหรอนักข่าวถามพี่ดาว่าไหวเหรอเออพี่ดาบอกว่า
ไหวเหรอ พี่ดา พี่ดาสะกิดไหวเหรอฉันไหวเหรอ
<laughs> พี่ดาบอกว่าถ้าได้เป็น twin หรือแบบเด็กแฝดอะไรเงี้ยจะดีมากๆคือพี่ดาบอกว่าเพิ่งได้มีโอกาสไปเจอกับหลานแฝดของเดนนิส
อืม ใช่ เดน อืม
บอกว่าหลานแฝดที่เป็นผู้หญิงน่ะน่ารักมากๆเลย เห็นแล้วก็แบบอยากมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาจะปล่อยให้เป็นตามวิธีธรรมชาติไปก่อนจนถึงเดือนมีนาคมค่ะ
อืม อืม
แต่ถ้าหลังมีนาคมแล้วน้องยังไม่มาเนี่ยอาจจะต้องปรึกษาคุณหมออีกทีนึงว่ามีวิธีทางช่วยยังไงบ้าง
อืม
เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้พี่ดาแล้วก็หนุ่มเดนิสเนี่ย มีลูกดั่งใจหวัง
อืมสมใจ
อีกอย่างหนึ่งเรื่องราวของงานแต่งของพี่ดากับหนุ่มเดนนิส พี่ดาบอกว่าฝากพี่ๆนักข่าวเนี่ยไปบอกกับเพื่อนในวงการบันเทิง
อืม ว่า
ว่า ถ้าโควิดไม่ระบาดแล้วจัดงานได้มีนาคมเจอกันปาร์ตี้ใหญ่งานแต่งพี่ดามีนาคมนี้ค่ะสิ้นประมาณช่วงสิ้นเดือนได้เจอกันแน่ถ้าโควิดไม่กลับมาระบาดอีกรอบเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่
อืม แน่นอน ใช่
อืม
อืม
ค่ะ วันนี้ก็เป็นเรื่องราวของสองเรื่องที่แบบน่ารักกุ๊กปิ๊กของวงการบันเทิง ทั้งวงการบันเทิงเองแล้วก็วงการเพลงเองของบ้านเราด้วยก็เอาเป็นว่าขอแสดงความยินดีกับพี่ดากับหนุ่มเดนิสด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงเต๋อ
อืม เออในการเขียนบทให้แฟนสาวอย่างสาวใหม่ดาวิกานะคะดูซิจะออกมาน่ารักยังไงฉันว่าอาจจะซุ่มเขียนอยู่ก็ได้ใครจะรู้
อืม เออ ใช่ อ่า จริง อ่ะ
เออ
วันนี้เราก็ต้องขอฝากรายการเมาส์ข่าวดังด้วยนะคะ มีทุกวันจันทร์พุธและวันศุกร์ค่ะเวลา
ค่ะ
ห้าโมงเย็นทาง Facebook Fanpage มาดามเม้าท์ค่ะ แล้วก็ YouTube
Madame Channel ค่ะแล้วเราก็มีแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะสามารถไปติดตามข่าวสารกับเราได้ค่ะทาง Instagram นะคะ TikTok แล้วก็ Twitter ค่ะไปกดติดตามกันไว้ได้เลยค่ะ
วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ